สวัสดีเพื่อนชาวดราก้อนบอลทุกท่านนะครับผมพบกับช่อง DB TOYS MODEL อีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้จะมารีวิวงาน Untimate Gohan Grandista นะครับผม อ่า เป็นงาน Grandista น้องใหม่นะครับตัวนี้เพิ่งออกมานะครับ แต่ว่าผมก็แกะเล่นไปแล้วแหละแต่ก็เพิ่งมารีวิวอ่า อันนี้เป็นล็อต ดี ที นะครับผม อ่า ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ด้านข้างครับ ด้านหลังอีกด้านหนึ่ง ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมเป็นสติ๊กเกอร์ล็อตอย่างเดียว อ่า เหมือนเดิมครับแกะออกมาปุ๊บ มีกล่องกระดาษข้างใน แล้วก็ อ่าตัวโมเดล อ่ามาเป็นอย่างนี้นะครับ จะมาเป็นสีชิ้นนะครับใน ซีลพลาสติก อ่านี่ส่วนขา อ่านี่ช่วงบนครับผม อ่า นี่ส่วนหัว สุดท้ายก็น้ำแข็งครับผม โอเค น้ำหนักถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่กวง อืม โอเคใส่ฟึบ อ่าใส่หัว ปึ๊บ โอ้ย ตัวจะหลวมนิดนึงแฮะ อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ Untimate Gohan จะเป็นยูนิฟอร์มตอนที่ ไปฝึกกับ ไคโอชิน ชื่ออะไรแล้วนะท่านเจ้าพิภพสูงสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ คนแก่ๆผมจำไม่ได้ชื่ออะไรเหมือนกันอ่า เฮ้ยไม่ใช่สิ อ่าจะเป็นยูนิฟอร์มตอน ไปฝึกกับอ่าไคโอชินนะครับคนแก่ๆหน่อยอ่า ก่อนที่จะไปสู้กับจอมมารบูนะครับเพราะว่าตอนแรกสู้ไม่ไหว อ่าอันนี้ตอนเป็น Ultimate โกฮัง ทีนี้ก็รู้สึกว่าตอนออกไปสู้นี่คิบิโตะที่เป็นผู้ช่วยของไคโอชินอีกคนหนึ่งนะครับ อ่าเสกชุด โกฮังบอกว่าอยากได้ยูนิฟอร์มแบบคุณพ่อก็เลยเสกให้ เป็นอย่างนี้เลย แต่ว่ามีตาสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับอ่า รู้สึกว่าช่วงหลังโงกุนนี่ไม่มีตาตรงนี้นะ อ่าจะเป็นยูนิฟอร์มเพียวๆอย่างนี้เลย รายละเอียดของงาน ทำหน้าออกมาคมดีนะครับอืม ปั้นกล้ามก็ สวยดี แต่ทำไมตัวผมมันหลวมอย่างนี้ มาในท่ายืนธรรมดาเลยนะครับนิ่งๆขรึมๆร่างนี้จะไม่แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับเพราะว่าโหดอยู่แล้ว ยูนิฟอร์มเหมือน พ่อทุกอย่างเลยตั้งแต่เสื้อ อ่า เขาเรียกว่าอะไรสลับข้อมือ รองเท้า เท้าออกมาสวยอยู่นะครับ แต่ถ้าเอาเปรียบเทียบกับงานแกนตัวเก่าๆพวก โงกุนเบจิต้าผมว่า ยูนิฟอร์ม ของโกฮังนี่มัน ดูไม่ค่อยขลังเท่าไหร่นะครับ เสื้อผ้ามันดูแบบว่า สีมันดูสดไง เดี๋ยวลองเอาตัวอื่นมาเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่างโกฮังตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นแกนดิสต้าตัวเก่าและ สีชุดจะค่อนข้างต่างกันอยู่นะครับ รายละเอียดการปั้นก็ต่างกันเยอะอยู่นะ อืม ตัวนี้รู้สึกว่าจะปั้นแบบว่าการลงสีรายละเอียดเนี่ยมันจะดูขลังกว่านะผมว่า ทั้งสีมันยังหรือว่ามันเก่าวะเนี่ยเลยเป็นอย่างนี้ <laughs> ตัวนี้ก็ซื้อมานานแล้วอ่า สีมันจะดูซีดๆหน่อยอ่าเสื้อผ้าก็มีรอยขาดนิดนึง กล้ามนงกล้ามเนื้อนี่การไฮไลท์นี่ รู้สึกว่าจะคนละเรื่องเลยนะ อืม อ่าอย่างเช่นรอยกางเกงนะรอยยับ อ่าลองเปรียบเทียบกับตัวนี้ดู รอยยับน้อยกว่า สีก็สดกว่า สงสัยเพราะว่าคิบิโตะ ชื่อคิบิโตะปะวะ <laughs> คิบิโตะ น่าจะเสียชุดให้ใหม่นะครับเลยใหม่อย่างนี้ แต่ก็โอเคสวยดีนะครับตรงนี้ ความสูงก็พอๆกับ แกรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาวัดความสูงดูนะครับ <coughs> โกฮังจะอยู่ที่ ปึ๊บ อีกนิดนึงจะสามสิบแล้ว จึ๊บ นี่ เอามาวางคู่พ่อลูกได้เลยสบาย อ่า โอเคถ้าใครชื่นชอบก็ไว้ไปซื้อเลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม ตอนนี้น่าจะมีขายอยู่น่าจะมีเยอะตัวนี้อ่า ของ Dream Toy ก็มีนะครับตัวนี้ โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม